สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มเส้นตีนไก่กันนะครับ เมนูต้มเส้นตีนไก่เป็นเมนูบ้านๆที่ทำง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากมาก ต้มหนึ่งหม้อกินได้ทั้งครอบครัว ตีนไก่ตุ๋นเปื่อยนุ่มกำลังดี น้ำซุปหอมหวานด้วยโครงไก่และหัวไชเท้า เพิ่มลูกชิ้นหมูกับเลือดก้อนลงไป ใส่วุ้นเส้นเหนียวนุ่มปิดท้าย ก่อนจัดเสิร์ฟโรยด้วยพริกผัดหอมๆ กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี พร้อมถั่วงอกกรอบๆ อร่อยสุดๆไปเลยครับ เมนูนี้จะทำกินในครอบครัวก็ได้ ทำขายก็ดี เป็นทางเลือกในการหารายได้ในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ตอนนี้เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ มีโครงไก่ครับ สับเป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ ล้างให้สะอาด ตีนไก่ครับ เอาเกลือคลุกล้างสักสองสามรอบนะครับ ลูกชิ้นหมูครับ เลือดไก่ครับ วุ้นเส้นครับ เกลือป่นครับ ซุปก้อนจะเป็นรสไก่หรือรสหมูก็ได้ครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ หัวไชเท้า ผักชี ต้นหอม ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม ในส่วนตีนไก่นะครับ เราจะแยกต้มต่างหากให้พอสุกก่อนนะครับ แล้วเราจะไปตุ๋นอีกรอบนึงครับ ตั้งน้ำครับ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปครับ น้ำนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะต้มแล้วเราจะทิ้งไปเลยนะครับ เอาตีนไก่ไปตุ๋นกับ ในส่วนโครงไก่นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ตามด้วยเกลือครับ ก็ตีนไก่ลงไปเลยครับ เราจะต้มด้วยไฟกลางๆนะครับ ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ คือพอสุกครับ ยังไม่ทันเปื่อยนะครับ จึงพอเอาพอสุกพอครับ เพื่อที่จะเอาไขส่วนหนึ่งออกไปครับ มันจะไม่ได้มันมากนะครับ กินไข่มากๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้มเส้นตีนไก่กันเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่รากผักชีลงไปครับ กระเทียมบุบครับ โครงไก่ครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบก็มีฟองมีไข่ก็ช้อนทิ้งเลยนะครับ คราบไข่คราบเลือดจากโครงไก่นะครับ พอเราช้อนคราบฟองออกหมดแล้วก็เราจะปรุงเลยนะครับ ใส่ซุปก้อนเลยครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำครับ ในส่วนซีอิ๊วดำนี่ตามชอบเลยนะครับ จะใส่มากใส่น้อยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบใส่เยอะนะครับ เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยตีนไก่ที่เราต้ม ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ ตีนไก่นี่มันสุกประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เปื่อยครับ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะสุกพร้อมกับโครงไก่พอดีเลยนะครับ น้ำซุปโครงไก่ก็จะออกมาพอดี จะไม่มีไขมากนะครับ จะไม่เป็นไขเลี่ยนนะครับ เราจะตามด้วยหัวไชเท้าเลยครับ เอาถ้าเราต้มตีนไก่ก่อนก็หัวไชเท้าก็จะสุกพอดีครับ จะไม่เปื่อยเละจนเกินไปครับ ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ เกือบลืมไปครับ ทีนี้เราก็รอให้ตีนไก่เราเปื่อยได้ที่นะครับ ในขั้นตอนนี้พอเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงก็ให้เราชิมรสชาตินะครับ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ชิมรสชาติให้ได้เลย จะเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเติมในตอนนั้นครับ ให้เราตุ๋นไปด้วยไฟกลางค่อนมาอ่อนนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนตีนไก่เปื่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบครับ พอเราตุ๋นมาจนตีนไก่เราเปื่อยดีแล้วนะครับ เป็นที่พอใจแล้วครับ ชิมรสชาติอะไรได้ตามต้องการแล้วนะครับ เราใส่เลือดไก่ลงไปเลยครับ พอเลือดไก่เราสุกดีก็ตาม ตามด้วยลูกชิ้นเลยครับ ก็วุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นนี้เราแช่น้ำใช้วุ้นเส้นแห้งนะครับ ให้เราแช่น้ำประมาณนาทีถึงสองนาทีพอครับ ไม่ต้องแช่นานนะครับ เราใส่วุ้นเส้นแล้วเราก็กะตามชอบเลยนะครับ เส้นจะเอานุ่มเอาสุกประมาณไหนนะครับ ตามที่เราต้องการเลย เพราะว่ารสชาติอะไรทุกอย่างเราปรุงได้ที่แล้วครับ พอวุ้นเส้นได้ตามที่เราต้องการเราก็ เป็นอันเสร็จเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ตีนไก่แบบเปื่อยๆนุ่มๆเลยครับ ครับ ปิดแก๊สเลยครับ เราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมือง มากินต้มเส้นตีนไก่เด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เรามากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เอ้า เอิ้น เอิ้นใดก็ เอิ้นว่าอิหยังก็
ต้มเส้นตีนไก่
ต้มเส้นตีนไก่
อืม
เป็นวุ้นเส้นนี่นา
ใช่แล้ว
เป็นวุ้นเส้น ถ้าอยู่บ้านเขาก็เอิ้นว่า ต้มเส้นร้อน
เออ นั่นแหละ
ร้อน ภาษาอีสานเอิ้นว่าเส้นร้อน
อืม ต้มเส้นตีนไก่
บ่แม่นบ่แม่นเส้นเย็น
อืมเส้นร้อน
สีสันน่ากินน่ารับประทานมากวันนี้
อือหือตีนไก่เปื่อยๆเลย
โอ้ ตีนไก่เปื่อยๆมีลูกชิ้น มีเลือดโอ้ย
อือหือ
หอมห่วยห่วย
แน่นอน
รอแล้ว รอช้าอยู่ใหญ่
หิวแล้ว
แม่นหิว หิวมื้อนี้
อือหือ
มาค่ะพี่น้อง มาลองซิมนำกันเด้อค่ะเด้อ ต้มเส้นตีนไก่ค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
อันนี้
ต้มเส้นตีนไก่
กินได้เลย โอ้เครื่องพร้อมโอ้โห
ปรุงมาให้ระดับหนึ่งจะ
บริการดีจัดเต็ม
อือหื อ ความหวานยังไม่ได้เติม ถ้าจะเพิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าความเผ็ดความเค็มน่าจะได้แล้วล่ะ
โอ้ ลองซิมมึงก่อนค่ะ ลองซิมมึงก่อน อืม ลองซิมน้ำมึงก่อน อื้อหือ
เป็นไง รสชาติ
มันก็ต้องอื้อหือแหล้ว
โอ้โห
เพราะมันแบบว่ามัน มันกลมกล่อม มันหอมอ่ะ
อือหือ
มันไม่รู้อะไรไปหมดอะ นัว
อืม มันไม่เลี่ยนมาก
เดี๋ยว
มันไม่มันมากใช่ไหม
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน อะไรเป็นคนที่ชอบ
อืม
ชอบวุ้นเส้นค่ะ ชอบเส้นร้อน
อืมอืม
ขอซิมจักหน่อยก่อน แล้ว confirm อีกทีนึง
เป็นไงเส้นพอดีไหม
อื้อหือ อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยมาก กลมกล่อม มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่ามันเป็นวุ้นเส้น
อืม อืม
สรุปแล้วเนี่ย มีเนื้อ มี อ่า เปื่อยๆ เปื่อยๆตีนไก่เปื่อยๆ
อืม
มีทุกอย่างพร้อม
อืม
ชิมแล้วรสชาติโอเค
อืม
รสชาติแบบ สวรรค์
อืม อืมอืมป้าเหลา
เมนูนี้ผ่าน ผ่านแล้ว
ไอ้ยาลังกะ
ไปยังหลังก้า
อือหือ
เมนูนี้นะ
อืม
เม็ดชาม
แม่ชาม
เม็ดชาม
แม่ชามไม่เลือ
ไม่เลือก
ไอ้ยะ
เม็ดแจกแจก
โอ้ย อย่าแล้วอย่าแล้ว
เติมน้ำตาลอย่างน้อยก่อน เป็นคนที่
เออ
ชอบความหวาน
โอ้โห ใส่หวานขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอา
ปฏิทอ
โอ้โห ประเทศนี้กันนัวอำลำละค่ะ
โอ้โห เราไม่เอาละครับหวานขนาดนั้น
โอ้โห เราเป็นคนที่ชอบ
เราหวานอยู่แล้วเราไม่เติมขนาดนั้น
ชอบ อืม อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดมักหวานมักเผ็ดนะคะ
อืม ตามชอบตามชอบ
อ่าเอาละค่ะ ลงมือจริงๆแล้ว มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันนะคะเด้อ
อ่าลุย อ่าลุยลุยนี่ของเราก็มีครับ ชามใหญ่
ป๊าด อร่อยมาก อร่อยมาก
ๆอร่อยใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
อืม เอ้ย
จะทำง่ายกว่าเยอะ
อืมเหรอ
อืม
เราก็ไม่รู้หรอก เราพูดรอกินอย่างเดียว
อืม
อืม
ทำง่ายๆกินได้ทั้งบ้าน
อืมแซ่บๆหอม
อืม
สนใจเฮ็ดขายบ่
โอ้โหขายอีกแล้ว
โอ้ขายได้สบายๆเลยนะเนี่ย
ขายดีนะคนทำเมนูนี้ขาย
เออเนี่ยมึงดู
อืม
เราเปลี่ยนบรรยากาศจากเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเส้นวุ้นเส้น
อืม
นัวอำลำ
ทำง่ายด้วย ทำง่ายมากอ่ะบอกก่อน
ขออนุญาตค่ะเห็นตีนไก่เปื่อยๆอย่างนี้ โอ้โห
อื้อหือ
เปื่อยดีมาก
เมนูนี้ต้มทิ้งไว้แล้วรอกินได้เลย
อืม เปื่อยดีจริงๆ ได้ฟินจริงๆวันนี้
อื้อหือ ของโปรดเลย
อืม
มีเส้นมีอะไรแล้วก็
มีเส้นมีลูกชิ้น
อืม
มีตีนไก่เปื่อยๆค่ะ
อื้อหือไม่ต้องการอะไรแล้ว
โอ้ มีหัวไชเท้าหวานๆ
อืม มีไชเท้าหวาน
บ่มีเวลาเอาแล้ว เรียวเรียวเดี๋ยวจะอาจจะ ถ้าจะเติมอีกสักชามนี่
โอ้
จะเป็นไงบ้างเนาะ
เติมได้เลยมีครึ่งหม้อ อื้อหือ
แซ่บนะแซ่บ
แซ่บใช่ไหม
อืม
อื้อหือ น้ำกระปุก
สดน้ำกรูกรูค่ะ อร่อยมาก
อืม
อิ่มแล้วค่ะ
โอ้โหหมดจาน
แซ่บโซตายเบิดจาน ว่าติเบิ้ลสองสามบ่ไหว โอ้ย มันชามมันใหญ่ กินบ่เบิด อ้าย บัดทีนี้อิ่มเอเล่ แซ่บอีหลีค่ะ ลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สูตรทำกับข้าวให้เมียกิน สูตรนี้ค่ะ
อือหือ
ยอมรับเลยอร่อยมาก
อ๋อ
นัว
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อันยอง